กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเตียงตอนเวลา สวยๆหน่อยนึงพี่น้องเนาะประมาณ 10 โมงนี่แหละพี่น้อง บ่าวเตียงก็กำลังสิออกไปเวียกเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่าวเตียงก็มาคิดได้ว่า <coughs> มีคำถาม <coughs> ในใต้คอมเมนต์แน่แล้วก็ถามทางอันน่ะ Facebook แน่เนาะพี่น้องเนาะถามเข้ามาบ่เตียงว่า หมู่คู่หรือว่าพี่น้องที่เฮ็ด YouTube ใหม่ๆนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็หลายผู้หลายคนเนาะถามบ่เตียงมาว่าบ่เตียงใช้กล้องหยังคือ เพิ่นอยากสร้างช่อง YouTube ใหม่ๆใช้กล้องหยังใช้ไมค์ยี่ห้อหยัง คือเสียงดังเสียงแจ๋วแท้พี่น้องหั้นนะเนาะ แล้วก็ใช้ กล้องบ่หรือใช้โทรศัพท์ถ่าย ใช้ขาตั้งกล้องรุ่นหยังเฮ็ดหยังพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ถามมาหลายหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> บัดนี้บ่เตียงก็ <coughs> ได้มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิออกไปเวียกก่อนสิออกไปถ่ายคลิปแหละก็เลย อัดคลิป บอกพี่บอกน้องเนาะบ่เตียงก็บ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนก็ได้ มีแต่ไปก็ไปแทบสิว่าตื่นมาแล้วก็แจ้งมาแล้วก็แม่นไปเลยหั้นนะพี่น้องเนาะ สิบ่ได้เห็นฮอดบ้านฮอดช่องพู้นแหละ มีแต่ค่ำมาก็จั่งมาแล้วก็บางเทื่อก็นอนอยู่ข้างนอกเลยพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ <laughs> บ่ค่อยมีเวลาเนาะ แต่มื้อนี้บ่เตียงก็ได้มีโอกาส ก็ได้ สิมาบอกพี่บอกน้องเนาะพี่น้องเนาะ บ่เตียงเริ่มต้นนี่ตั้งแต่แรกๆเลยก็บ่ได้มีต้นทุนหยังนะพี่น้องเอ้ย แบบเริ่มต้นมาแต่ศูนย์อีหลีเนาะพี่น้องเนาะก็คือแบบว่า พี่น้องบางคนอาจจะคิดว่าการสร้างช่อง YouTube นี่ มันต้อง ต้องมีกล้องมีแบบว่าอิหยังที่หรูหราอิหยังมากมายพี่น้อง <laughs> ต้องแบบว่าต้องมีกล้องราคาเป็น 2-3-4 หมื่นบาทเนาะแล้วก็ต้อง มีคอม มีโน้ตบุ๊กอิหยังนี่นะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับบ่เตียงเริ่มต้นมานี่เนาะพี่น้องเนาะบ่เตียงปลูก หมากแตงหมากมูพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนะพี่น้องก็อาจจะเห็น คลิปบ่เตียงก่อนๆนะเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไร่อยู่นา นอนไร่นอนนากับสาวใบเพิ่นนั่นแหละสาวใบเพิ่นก็คลอดลูกอยู่เถียงนาพู้นแหละพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็เลยแบบว่า นี่แหละพี่น้อง <coughs> เริ่มต้นมาครั้งแรกๆนะ บ่เตียงก็ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปที่พี่น้องเห็นคลิปแรกๆแล้วก็บ่เตียงปลูกหมู่หมากแตงนั่นแหละ ก็ได้ใช้ตัวนี้พี่น้องเนาะ Samsung Galaxy พี่น้องเนาะ J7 Prime พี่น้องเอ้ย บ่เตียงซื้อ ตั้งแต่ นี่พี่น้องสิให้เบิ่งหน้าตา ตั้งแต่อยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ ตั้งแต่เฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละพี่น้อง ก็ได้น่าจะได้แล้ว4 ปีเครื่องนี่ เพราะว่าบ่าวเตียงซื้อก่อนสิมาบ้านน่ะ2 ปี แล้วก็บ่าวเตียงมาอยู่บ้านอีก2 ปีก็รวมแล้วเป็น4 ปีเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ยังใช้ได้ปกติพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่แหละแต่มันก็จะอืดแน่ความจำเครื่องมันน้อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเตียงใช้เครื่องนี้แหละถ่าย ให้พี่น้องเบิ่ง ปลูกหมักแตงหมักโมตั้งแต่ รุ่นแต่ก่อนกับพี่น้องบ่เตียงก็จับเอาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ จับเอาจังซี่แหละแต่มันภาพมันก็สิสั่นพี่น้องเอ้ยมันบ่มีกันสั่น แล้วบ่เตียงก็ยังบ่มีไม้กันสั่นในช่วงนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยถ่ายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ แบบว่า พอมาฮอดจุดหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ประมาณจัก2 เดือน3 เดือนหลังจากถ่ายคลิปมาแล้วพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็พอเก็บเงินได้แหน่น้อยหนึ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ เก็บเงินได้แหน่น้อยหนึ่งก็บ่เตียงก็มาซื้อรุ่นนี้พี่น้องเอ้ย เนาะSamsung Galaxy อันน่ะ A32 พี่น้อง เอ้าเนาะลืมบอกราคาพี่น้องรุ่นนี้นะ ราคา 4,000 ปลายๆแหละ 4,000 กว่าบาทนะพี่น้องเอ้ยบ่เตียงซื้อแต่ก่อนเนาะ แต่มันออกมารุ่นใหม่ๆก็ 4,000 เกือบ 5,000 แหละ 4,800 4,900 พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ บ่เตียงก็ต่อมา ซื้อรุ่นนี้พี่น้องเนาะSamsung Galaxy A32 นี่แหละพี่น้อง ราคาก็ประมาณ ช่วงบ่เตียงซื้อ 9,000 ปลายประมาณ 9,500 ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ แต่ตัวนี้มันสิมีกันสั่นในตัวพี่น้องเอ้ย แล้วก็ มันก็ แบบว่าเวลาเราจับย่างนะพี่น้องเนาะเวลาเราจับย่างถ่ายนะ มันก็สินิ่งกว่าตัวนี้นิ่งกว่าตัวนี้ หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่น้อยหนึ่งหลายๆเติบนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ มันก็บ่เตียงก็ มันก็ยังอยากสั่นอยู่แต่บ่เตียงก็ จับถ่ายตัวนี้แหละโดยมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่ได้ 4-5 เดือน 6 เดือนมาพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็เก็บเงินได้ แล้วก็ซื้อไม้กันสั่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลย ไม้กันสั่นก็ตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย DJI เนาะพี่น้องเนาะ DJI OMC พี่น้องเอ้ย เป็นรุ่นของมันรุ่นล่าสุดเลยพี่น้องเนาะ ราคาแบบประมาณ 4,000 ปลายๆนี่แหละพี่น้องบ่เตียงก็จำได้บ่แน่นอนเพราะว่าบ่เตียงก็ สั่งมา รุ่นแรกๆเด้อนี่ให้บ่าวพรสตูดิโอสั่งให้เนาะอยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละสั่งใน Lazada นั่นแหละพี่น้องใน Shopee เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 4,000 ปลายรวมทั้งค่าส่งค่าหยังเพื่อมาฮอดลาวก็ประมาณเกือบ 5,000 พู้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่แต่มันก็ใช้ดีเนาะแบตนี่ สิได้อยู่2มื้อพี่น้องถ่าย เราก็ใส่ในนี่นะพี่น้องเนาะ เราก็ใส่ซี้แหละพี่น้อง แล้วเราก็เปิด นะพี่น้องเนาะ แล้วก็จับถ่ายแต่มันก็สินิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ มันก็สินิ่งเนาะมันกันสั่น กันสั่นในโตพี่น้องเฮาสิย่างเฮาสิแล่นมันก็ กันสั่นได้เนาะพี่น้องเนาะ แบบว่ากัน ภาพมันก็สินิ่งพี่น้องเอ้ยตัวนี้มันก็ช่วยมีโทรศัพท์กันสั่นแล้วก็ต้องใช้ไม้กันสั่นนำมันก็นิ่ง ภาพที่บ่เตียงถ่ายอยู่คุมื้อนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ใช้ตัวนี้แหละ <laughs> ก็ถือว่าพอได้พี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ ถามว่าให้ส่ำกล้องบ่ก็บ่ส่ำพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็พอได้สำหรับอันน่ะพี่น้อง YouTube อยากเฮ็ดใหม่ๆนั่นแหละอยากเฮ็ด YouTube ใหม่ๆพี่น้อง ก็พอได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เตียงใช้เครื่องนี้มานี่จน6 7 8เดือนแล้วพี่น้องแล้วก็ บ่เตียงมี2ช่องเนาะพี่น้องเนาะบ่เตียงก็ เก็บเงินได้ก็ซื้อเครื่องนี้อีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเครื่องหนึ่งเนาะ Samsung Galaxy A72 พี่น้องราคาก็ประมาณ 15,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ ก็ใช้แค่โทรศัพท์นี่แหละพี่น้องใช้ไม้กันสั่นคือกัน เนาะพี่น้องเนาะ เวลาถ่ายทำคลิปนู่นนี่นั่นหั้นนะพี่น้องเอ้ย บ่เตียง ใช้แต่โทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายทำหรือว่าถ่ายคลิปหยังก็แล้วแต่ เพราะว่าบ่เตียงบ่มักใช้กล้อง แบบมันยุ่งยากมันลำบากนะพี่น้องเราถ่ายในโทรศัพท์ถ่ายแล้วก็ตัดต่อแล้วก็อัปลง YouTube เลยเนาะพี่น้องเนาะ พอเรามาถ่ายในกล้องในหรือว่ากล้อง GoPro หรือว่ากล้องหยังก็แล้วแต่เราก็ต้องใส่แมมถอดแมมแล้วก็มาเสียบเข้าโทรศัพท์แล้วก็จั่งถอดออกถอดเข้ามันยากพี่น้องเนาะสำหรับบ่เตียงว่า ก็เลยใช้โทรศัพท์ไปเลยพี่น้องเอ้ยง่ายๆ <laughs> เนาะ ต่อมาก็บ่เตียงนี่ บ่เตียง มีพี่น้องถามมาบ่เตียงใช้ไมค์หยังพี่น้องเอ้ยใช้คือเสียงคือดีเนาะ บ่เตียงก็นี่แหละไมค์นำคอบ่เตียงใช้อยู่เดี๋ยวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงคือชัดแจ๋วแท้บ่เตียงซั่นนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ บ่เตียงเก็บเงินได้เนาะพี่น้องเนาะก็มีอันน่ะผู้ใหญ่ใจดีนำแน่พี่น้องเอ้ย เพิ่นช่วยบ่เตียงมาเนาะ ซื้อไมค์รุ่นนี้แหละพี่น้อง Saramonic 500 Pro เนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่า <laughs> นี่พี่น้องเนาะ ราคาก็ บ่เตียงสั่งอยู่ในลาวนี่ในเพจทางลาวนี่3,650,000กีบพี่น้องเอ้ย ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ10,000 บาทซะพี่น้องตีตัวเลขกลมๆเนาะ นั่นแหละมันก็มี3อันพี่น้องเอ้ย ตัวรับตัวหนึ่งเนาะอันนี้ตัวส่งนี่3อันตัวส่ง2อันตัวรับตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วมันก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราเสียบใส่โทรศัพท์อยู่ตอนนี้ นะพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็ใช้อยู่ในนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เนาะ ก็เสียงถามว่าเสียงก็ดีบ่พี่น้องเอ้ยก็บ่เตียงว่าโอเคเนาะ สำหรับอันน่ะเฮา เวลาเฮาไปถ่าย ทำหั้นนะพี่น้องเวลาคือเฮาไปหม้องชุมซอกชุมชนไปสัมภาษณ์กับคนทงคนเฒ่า เวลาเฮาเว้าค่อยๆแต่เสียงก็ดังเนาะมันมีสองอันนี่พี่น้อง อันนี้เฮาก็เอาให้คน อีกคนหนึ่งก็ได้เนาะมันมีสองอัน แล้วก็ตัวนี้ก็รับ พี่น้องมันมีอีกตัวหนึ่งตัวรับที่เราเสียบใส่โทรศัพท์ หรือว่าเสียบใส่กล้องก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันจะมีสายเพิ่นจะมีสายมาให้ แต่บ่เตียงถนัดใช้โทรศัพท์ก็เสียบใส่โทรศัพท์พี่น้องเนาะมันมีตัวรับตัวหนึ่งอันแล้วก็ตัวส่งสองอันพี่น้องเอ้ย ของเฮาอันหนึ่งแล้วก็ของอีกคนหนึ่งอันหนึ่งเนาะถ้าเฮาไปสัมภาษณ์พี่น้องก็ ก็มีแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย รวมๆแล้วอันน่ะอุปกรณ์ที่บ่เตียงใช้ในตอนนี้ก็ ไมค์ นี่ถ้าสิไล่ก็10,000 บาทซะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็โทรศัพท์นี่ก็15,000 บาทพี่น้อง ก็ประมาณ25,000แล้วก็ ไมค์กันสั่น นี่ก็ ตีกลมๆซะประมาณ5,000เนาะพี่น้องเนาะ 5,000ก็เป็น30,000เนาะพี่น้องเนาะอ่ะเป็น30,000ซะ ที่บ่เตียงใช้ในการถ่ายทำ เนาะพี่น้องเนาะถึงมื้อนี้ก็ แต่ว่าพี่น้อง สำหรับผู้ที่ขึ้นมาใหม่หรือว่า ยังบ่มีต้นทุนแล้วก็ ยังบ่มีเงินเดือนจาก YouTube แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใช้ โทรศัพท์ธรรมดาเฮานี่แหละคือเฮาถ่าย ลง Facebook ลงนู่นนี่นั่นแหละพี่น้องแต่ว่าภาพมันก็สิสั่นแหน่ เนาะเวลาเราย่างเราหยังแล้วภาพมันสั่นแล้วมันบ่นิ่งพี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังเนาะบ่เตียงก็เริ่มต้นมาจากศูนย์แล้วก็บ่ได้มีหยังพี่น้องโทรศัพท์เครื่องนี้เครื่องเดียวเนาะ ราคาก็ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นพี่น้องเอ้ย แล้วก็ยังใช้มาแล้วก็ถ่ายเฮาก็คือจุดประสงค์เฮาก็ คือถ่ายอยากให้พี่ให้น้องเห็นซื่อๆเนาะให้พี่น้องที่อยู่ทางไกลได้เห็นว่าอยู่ฝั่งลาว มีหยังเกิดขึ้น ตอนนี้พี่น้องเอ้ยถ่ายสภาพบ้านเมืองให้เบิ่ง เพิ่นก็อยากเบิ่งเนาะพี่น้อง <coughs> ภาพหรือว่าวิดีโอที่เรานำเสนอไปพี่น้องเอ้ยบ่เกี่ยวกับว่ามันแจ้งหรือว่าคมชัดบ่ชัดก็ อันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะถ้าคอนเทนต์มันบ่น่าเบิ่งเพิ่นก็บ่เบิ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ย ถ้าคอนเทนต์หรือว่าสิ่งที่เรานำเสนอไปน่าสนใจเพิ่นก็เบิ่ง เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้มีหยังมากมายพี่น้องเอ้ยที่บ่เตียงถ่ายทำอยู่คุมื้อนี้ บ่ได้จำเป็นต้องแบกกล้องหามไปบักใหญ่บักเตพี่น้องเอ้ยก็มีนี่แหละใช้โทรศัพท์ แล้วก็บ่เตียงใช้ขาตั้งกล้องที่ตั้งอยู่เดี๋ยวนี้นะพี่น้องเนาะแต่ถ่ายให้เบิ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะก็ราคาก็500กว่าบาทหนึ่งดอกขาตั้งกล้องก็พี่น้องก็บ่ได้แพงเนาะ <coughs> แล้วก็ มีไมค์มีโทรศัพท์แล้วก็ไมค์กันสั่น แล้วก็แค่นี้พี่น้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีโตเราเองนี่แหละเนาะ <laughs> ถ้ามีอุปกรณ์อย่างดีแต่ว่าเฮาอันน่ะ เฮาเว้าบ่ดีเฮานำเสนอบ่ดีก็บ่มีคนเบิ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้เกี่ยวกับว่าอุปกรณ์ต้อง perfect โน่นนี่นั่นบ่เตียงก็ใช้โทรศัพท์ธรรมดาแล้วก็ไมค์กันสั่น อันหนึ่งแค่นั้นตอนนี้ก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้มีหยังมากมายพี่น้องเอ้ย ก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องที่ถามมาว่าอุปกรณ์บ่เตียงใช้ในการถ่ายทำคลิป มีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ 1ไมค์กันสั่น2โทรศัพท์3ไมค์พี่น้อง4ก็บ่เตียงเองนี่5ก็รถพาไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้ามีทุกอย่างนี่ก็บ่มีรถพาไปก็บ่ได้อีกพี่น้องเนาะ ก็ต้องมี ครบองค์ประกอบเพราะว่าเราต้องไปทางไกลแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถ้าผู้ใดบ่มีรถใหญ่ก็ขี่รถจักรไปก็ได้บ่เตียงก็ขี่รถจักรไปทางแรกๆก็พี่น้องเนาะ ถือว่าทางมันลำบากมันหยังเราก็ขี่รถจักรหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้พี่น้องบ่จำเป็นต้องหรูหราดอกพี่น้องเนาะ คือเราอยากนำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้อง สิ่งใดที่เพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นก็เลือกเบิ่งผู้ใหญ่เพิ่นเนาะสิ่งใดที่เพิ่นบ่อยากเบิ่งเพิ่นก็เลื่อนผ่านพี่น้องเอ้ย <coughs> มันก็มีแค่นี้แหละง่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ได้มีหยังซับซ้อนพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงก็ มาบอกพี่บอกน้องเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่เตียงใช้อุปกรณ์หยังแหน่พี่น้องเอ้ยใช้ในการถ่ายทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย 3อย่างเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะไมค์โทรศัพท์แล้วก็ไมค์กันสั่น พี่น้องเอ้ย ถือว่าครบวงจรพี่น้องเนาะ เอ้าบ่เตียงก็สิขอตัวไปถ่ายคลิปต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้อง แล้วก็เป็นกำลังใจบ่เตียงโดยตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็ออกไปหาถ่าย ทำหา ถ่ายคลิปคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเป็นกำลังใจบ่เตียงคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ บ่ปะบ่ถิ่มบ่เตียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ พ่อแม่พี่น้องสำหรับจะได้ร่วมบริจาคมาให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนให้เจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปหาพักผ่อน เล็กๆน้อยๆกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยก็ออกเดินทางต่อเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อ